ใบเตยฉลองวันเกิดน้องเวทมนต์ 1 ขวบ หนูน้อยยิ้มเริงร่า อารมณ์ดีมากจริงๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวน่ารักขวัญใจของแฟนๆหลายคนเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของนักร้องสาวใบเตยอาร์สยาม ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ควงแขนสามีหนุ่มดีเจแมนพัฒนพล จัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกสาวคนสวยน้องเวทมนต์อายุครบ 1 ขวบ โดยใบเตยได้เลือกจัดงานแบบเล็กๆ สุดอบอุ่น ที่มีเพียงแค่คนในครอบครัวเท่านั้น พร้อมเลือกธีมสีชมพูหวานแหวว เพิ่มความน่ารักอีกด้วย Happy Birthday @baby_เวทมนต์ 1 ขวบแล้วค่ะ ซนไม่ไหวแล้ว แม่รักหนูที่สุดเลยนะคะหญิงยุ้ย เป็นเด็กดีน่ารักน่าเอ็นดู เป็นเต้าความรักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ #babyเวทมนต์ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามหญิงยุ้ยนะคะ ขอบคุณที่รักครอบครัวของเราค่ะ Thank you @jellyjelly_homemade สำหรับเค้กและ backdrop น่ารักค่ะ งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามาร่วมอวยพรน้องเวทมนต์เจ้าหญิงตัวน้อยๆของครอบครัวนี้กันยกใหญ่ ทั้งยังอดเอ็นดูในรอยยิ้มสดใสของหนูน้อยที่เริงร่าตลอดแทบจะทั้งงานเลยจริงๆจ้า ขอขอบคุณภาพใบเตยอาร์สยามดีเจแมนพัฒนพลน้องเวทมนต์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ